สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางใจข่าวจริงนะคะ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พบกันทุกๆวันเลยนะคะ กับการอัปเดตข่าวสารดีๆค่ะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ มีข่าวสารเกี่ยวกับผู้พิการนะคะ มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ บอร์ดผู้พิการแห่งชาตินะคะ ตั้งงบประมาณ สองพัน ล้านบาทนะคะ เคาะระเบียบใหม่ช่วยเหลือผู้พิการกู้เงินฉุกเฉินประกอบอาชีพ รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ปลอดดอกเบี้ยและไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมานะคะ นายจุรินทร์ลักษณะวิเศษ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติค่ะ ซึ่งที่ประชุมนะคะได้พิจารณามาตรการการช่วยเหลือผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดค่ะ โดยเน้นเรื่องการเข้าถึงโอกาสการจ้างงานนะคะ ให้ผู้พิการมีรายได้ มีชีวิตมั่นคง และลดการพึ่งพาผู้อื่นค่ะ ทั้งนี้นะคะ คณะกรรมการได้มีมติให้กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ เร่งดำเนินการช่วยเหลือผู้พิการหรือดูแลผู้พิการให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพกรณีฉุกเฉิน ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะ ซึ่งได้มีการจัดสรรเงินกองทุนนะคะ จำนวน สองพัน ล้านบาทไว้แล้วค่ะ โดยนะคะที่ประชุมเห็นชอบการปรับแก้ระเบียบคณะกรรมการว่าด้วยเรื่องการพิจารณาอนุมัติการจ่ายเงิน เพื่อการส่งเสริมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ การจัดทำรายงานสถานะการเงินและสถานการบริการกองทุนนะคะ ร่างระเบียบโดยมีการแก้ไขสาระที่สำคัญมีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ให้กู้เงินเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ กรณีฉุกเฉินไม่จำเป็นต้องมีผู้ค้ำประกันสองนะคะ วงเงินกู้ไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาท กำหนดระยะเวลาการชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นภายใน สอง ปี นับตั้งแต่วันลงนามในสัญญากู้ค่ะ สาม ไม่มีดอกเบี้ย และอาจให้เริ่มชำระหนี้คืนเมื่อพ้นกำหนด หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันที่ลงนามในสัญญากู้ยืมค่ะ สี่ นะคะ เพิ่มช่องทางในการยื่นคำขอยืมเงินทุนประกอบอาชีพ สามารถยื่นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กองทุนเร่งดำเนินการออกประกาศใหม่ภายใน สามสิบ วันค่ะ และวางระบบการทำงานทั้งในส่วนกลางและภูมิภาคให้กระชับรวดเร็วนะคะ เพื่อกระบวนการพิจารณาการปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้พิการ หรือผู้ดูแลคนพิการนะคะ จะได้เสร็จสิ้นใน หนึ่ง เดือนนับตั้งแต่วันที่ยื่นขอกู้ค่ะสำหรับมาตรการนะคะ เงินกู้ฉุกเฉินสำหรับคนพิการนะคะ ก็อยากให้คนพิการนะคะ ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยคนพิการนะคะ เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ สำหรับผลกระทบจากไวรัสโควิดค่ะ ก็หวังว่านะคะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ ที่กำลังติดตามข่าวอยู่นะคะ ใครนะคะที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาก็ต้องขอขอบคุณ มากๆด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องนำมาเสนอให้ทุกๆวันเลยนะคะ ก็ครั้งหน้านะคะ จะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดแบบนี้ไปด้วยกันค่ะ ครั้งหน้านะคะ จะมีข่าวอะไรมาอัปเดตนั้นฝากติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ